ONE Fight Night 32 ทีเด็ดแอดมิน กินข้าวแกงพะแนงหมู สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ทุกคนนะฮะ คลิปนี้เป็นสรุปสั้น ONE Fight Night 32 นะครับ คลิปเต็มผมทำไปสักพักใหญ่แล้ว ถ้าใครไม่ขี้เกียจฟังก็ย้อนกลับไปดูได้นะฮะ ในคลิปนี้ผมจะเอาคู่มวยที่ผมชื่นชอบ และผมเอ็นเอียง โดยการส่วนตัวมาพูดให้กันฟังนะครับว่าผมชอบใครบ้าง ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าคู่เอกอย่างอลิเซียโรดริเกซกับเชียโคเฮนเนี่ยน่าจะยกออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเชียโคเฮนร่างกายไม่ได้นะฮะน่าจะมีอาการบาดเจ็บอีกแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีการชิงแชมป์ในคู่นี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีคู่กติกามวยไทยให้เราดูอีกเยอะเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะฮะว่าผมชื่นชอบใคร ระหว่างแลมโบ้เล็กกับดิมิทรีคอปตุนนะครับ คู่นี้ตามที่ผมวิเคราะห์เนี่ยผมยังคงชื่นชอบนักชกไทยนะครับแลมโบ้เล็กชออาจารบุญนะครับผมนักชกไทยวัย 22 ปี สูง 173 เซนนะ ส่วนสูงเนื้อตัวดีหมด และฟอร์มไฟต์ล่าสุดเนี่ยเข้าตาดีเหลือเกินนะครับ สามารถกดน็อกใส่กับพาแฮมกิรติไปแบบสุดมันเลยนะ อาวุธนี่คมกริบเลย เพราะฉะนั้นถ้าแลมโบ้เล็กต่อยได้เหมือนฟอร์มล่าสุดเนี่ยไม่ต้องกลัวใครเลย ส่วนดิมิทรีคอปตุนเนี่ยน่าจะเป็นรัสเซียคนเดียวเลยมั้งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ปกติผมจะชื่นชอบนักชกรัสเซียมาก เพราะว่าจะหมัดดุหมัดโหด ต่อยหนักต่อยแม่น ดิมิทรีคอปตุนก็เป็นอย่างนั้นแหละฮะ แต่ว่าด้วยสไตล์ของเขาอะครับผม เขาไม่ใช่คนที่หมัดดุหมัดหนักขนาดนั้นเหมือนกับรัสเซียหลายๆ คนที่โหดๆ แต่เขาจะเป็นสไตล์รอจังหวะ footwork footwork หาจังหวะต่อยหมัด หาจังหวะต่อยหมัด มันเลยดูไม่เร้าใจเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้เชียร์ไปที่ดิมิทรีคอปตุนนะ อาจจะเพราะด้วยสไตล์นั่นแหละหลักๆเลย เพราะฉะนั้นไฟต์นี้เชียร์ไปที่แลมโบ้เล็กดีกว่าครับ ช่วงนี้ความมั่นใจ อาวุธ ร่างกาย ซ้อมอยู่ส.เดชพันธ์ด้วย น่าจะเกินร้อยแน่นอนครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับ โจฮันกาซาลีกับดิเอโกปาเอสนะครับผม ในคู่นี้ที่ผมวิเคราะห์ไว้เนี่ยผมก็ชื่นชอบไปทางด้านเจ้าหนุ่มโจฮันกาซาลีนะ ถึงแม้ว่าไฟต์ล่าสุดจะแพ้มาแบบแพ้สู้ไม่ค่อยได้เลยนะครับ เจอกับโยฮันเอสตูปินานเข้าไปแพ้ความคม แพ้อาวุธ แพ้ในทุกๆด้านเลย เพราะว่าโจฮันเนี่ยเป็นคนที่หัวร้อนง่ายนะครับ2ไฟต์ที่เขาแพ้ในรายการเนี่ยเพราะความหัวร้อนล้วนๆเลยนะ เวลาหัวร้อนแล้วก็จะต่อยมั่ว จะใช้อารมณ์เป็นหลักนะครับ ด้วยอายุที่เพิ่ง 17 18 19 อายุประมาณเนี้ยมันยังเด็กยังวัยรุ่นอยู่ มันก็เลยจะหักห้ามใจไม่ค่อยได้ แต่เรื่องอาวุธมวยเนี่ยมีความหนักแรงอยู่แล้ว ร่างกายก็ค่อนข้างอึดถึกเลย มีความบู๊ดุดันต่อยสนุก แต่นั่นแหละครับผมถ้าไปปรับปรุงเรื่องความหัวร้อนลงได้ก็น่าเชียร์ครับ ส่วนดิเอโกปาเอสเนี่ยมวยสหรัฐอเมริกาโคลัมเบียอายุ 31 ปีนะครับ ต่อยไฟต์เดียวเจอกับชอนคลิมาโกและเป็นการแพ้คะแนนไป โดยสไตล์ของเดียโก้ปาเอสเนี่ยเป็นคนที่มวยจังหวะนะรอจังหวะเตะจังหวะต่อยจะเก็บกินจังหวะไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยอายุที่ 31 แล้วนั่นแหละก็อาจจะไม่ได้บู๊ดุดันอะไรนะครับด้วยมวยสไตล์นี้ผมก็ไม่ค่อยชื่นชอบเท่าไหร่นะจะทรงคล้ายๆกับคอปตุนเลยคือหาจังหวะออกอาวุธจังหวะออกอาวุธแม่นๆเก็บกินคะแนนอย่างเงี้ยผมเลยไม่ค่อยชอบและอายุที่เยอะด้วยนั่นแหละเพราะฉะนั้นผมมองว่าโจฮันกาซาลีน่าจะไปปรับปรุงเรื่องความหัวร้อนมาได้เพราะว่าถ้าเอาเรื่องสภาพร่างกายล้วนๆสู้กันเนี่ย น่าจะดีกว่านะครับความหนักแรงก็น่าจะดีกว่าเชื่อว่าโจฮันโจโจกาซาลีน่าจะกลับมาคว้าชัยได้ในไฟต์นี้นะฮะและคู่ต่อไปครับโจฮันเอสตูปินานพบกับไทกินาอิโตะนะฮะเมื่อกี้ผมพูดข้ามมาคู่โจฮันกาซาลีนะฮะมันโจฮันเหมือนกันปกติต้องเป็นคู่โจฮันเอสตูปินานขึ้นชกก่อนนะคู่นี้ผมชอบไปทางด้านโจฮันเอสตูปินานนะครับจอมดีดจากโคลัมเบียฟอร์มสดเหลือเกินยังไม่แพ้ใครเลยคว้าโบนัสเป็นว่าเล่นเลยเพราะว่าอาวุธเขานี่คมกริบหนักหน่วงมากๆซ้ายคมๆแข้งซ้ายขึ้นสูงแข้งซ้ายกระโดดเตะ มีท่ายากเยอะแยะมากมายเป็นมวยที่เดาทางไม่ได้ครับคู่ต่อสู้นี่ปวดหัวเลยว่าเขาจะมาไม้ไหนจะมาทางไหนแต่ด้วยความที่อาวุธหลากหลายมีความบู๊ความขี้เล่นท่ายากเยอะมันก็ทำให้โยฮันเนี่ยเปิดช่องให้คู่ต่อสู้ต่อยได้เหมือนกันนะการ์ดเขาก็ค่อนข้างหลวมเหมือนกันแต่ด้วยความสดของร่างกายนั่นแหละครับผมและความคมและความหนักกว่าคู่ต่อสู้ก็เลยทำให้เขาเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้ตลอดเลยก็ชนะโจฮันกาซาลีไปแล้วถึงแม้ว่าร่างกายจะดูว่าโจฮันกาซาลีเนี่ยจะดูดุดันดูแข็งแกร่งแข็งแรงพอสมควรแต่โยฮันเอสตูปินานก็ใช้ความแพรวๆนี่แหละครับผมความจับทางไม่ได้จังหวะดีกว่าอาวุธคมกว่าชนะไปได้ส่วนไทกิไนโตะเนี่ยเมื่อก่อนเขาเก่งนะฮะเขาเป็นมวยที่อยู่ในรายการวันมาเนิ่นนานมากๆนะครับสไตล์ก็เตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดเหมือนญี่ปุ่นเลยครับญี่ปุ่นทั่วไปเลยเมื่อก่อนก็คงทำได้ดีแหละแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยฟอร์มไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะอาจจะเป็นเพราะว่าคนอื่นเขาพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วอ่ะแต่ไทกิไนโตะเหมือนจะตันแค่นี้แล้วครับผมไม่น่าจะเก่งไปมากกว่านี้แล้วและช่วงนี้โดนก็เป็นล่วงเหมือนกันนะ ก็นั่นแหละเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมชอบโยฮันเอสตูปินานและผมคิดว่าเพื่อนๆทั้งหลายแหล่เลยก็น่าจะชอบโยฮันเอสตูปินานด้วยความดีดความ entertain หมัดคมหมัดหนักอาวุธหนักแรงมีทุกลูกน่าจะเอาชนะไทกินายอิโตะไปได้แบบ ไม่ยากเกินไปนะครับไฟนี้จัดไปครับเชียร์ไปที่จอมดีดโคลัมเบียดีกว่าครับ ส่วนคู่ต่อไปครับอาลีฟ ส.เดชะพันธ์พบกับเอลเมดี้เอลจาบารีนะฮะคู่นี้ที่วิเคราะห์ไว้ผมก็ชื่นชอบไปทางเด็กไทยลูกครึ่งมาเล อย่างเจ้าหนูอาลีฟนะฮะด้วยส่วนสูงที่สูงยาวอาวุธครบเครื่องหมัดเท้าเข่าศอกกล้าออกทุกลูกมีเข่าลอยมีความหลากหลายส่งตรงจากค่ายส.เดชพันธ์ไม่มีการกักอาวุธนะครับจังหวะออกได้ออกเลยไม่มีมาเตะขาต่อยหมัดธรรมดาต้องมีศอกมีเข่าคือฟอร์มดูดีมีอนาคตเลยหัวจิตหัวใจค่อนข้างสู้ดีเลยเคยโดนอาวุธคู่ต่อสู้หนักๆไปก็กัดฟันสู้จนเอาชนะมาได้ก็มีมาแล้วส่วนเอลเมดี้เอลจามารีเนี่ยโอ้โหคนนี้เก่งกว่าพี่เยอะเลยครับด้วยสภาพร่างกายที่สดกว่านั่นแหละกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเปิดตัวไปแล้วด้วยการต่อยทองพูนน็อกเลยนะครับหมัดเขาหนักมากๆหมัดตัดลำตัวหมัดต่อยหน้าต่อยคางเนี่ยประมาทไม่ได้นะฮะหมัดชุดนี่โหดมากแต่พอมาเทียบส่วนสูงเทียบอาวุธมวยกันแล้วผมมองว่าอาลีฟกับทองพูนเนี่ยน่าจะคนละเรื่องกันนะฮะเพราะว่าทองพูนมีแต่หมัดแล้วไปซัดหมัดกับเอลจามารีอย่างเงี้ยหมัดเขาดีกว่าอยู่แล้วครับต่างชาติก็โดนไปแต่อาลีฟเนี่ยมีทั้งเข่ามีทั้งศอกมีทั้งเตะมีทั้งถีบมีเข่าลอยมีทุกอย่างครับที่อาจจะทำให้เอลเมดี้เอลจามารีเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันแม้ว่าจะหมัดหนักแค่ไหนก็ตามแต่นะเจออาวุธมวยไทยเข้าไปก็ต่างชาติก็ไปไม่เป็นหลายคนเหมือนกันแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับด้วยหมัดที่หนักของเขาแหละเขาอาจจะต่อยตัดลำตัวอาลีฟลงไปกองเลยก็เป็นได้แต่ท้ายที่สุดก็ยังเชียร์ไปที่อาลีฟครับผมชอบความหลากหลายผมชอบจินตนาการในการออกอาวุธผมชอบความกล้าออกกล้าลุยของอาลีฟน่าจะผ่านไปได้ในไฟต์นี้นะฮะคู่นี้น่าจะมันครับรอชมกันนะครับทุกคน และมากันที่คู่ไฮไลท์ของรายการที่เพื่อนๆพี่ๆเฝ้ารอเชียร์รอชมกันนะครับผมก็เหมือนกันแล้วหมามันจะเห่าทำไมวะ เอ้ย ขอโทษนะครับ <laughs> หงุดหงิดนะอัดเสียงอยู่แล้วหมามันมาเห่าเนี่ย มันช็อต feel เรามากเราเสียอารมณ์เลยนะ เออช่างหัวมันมันหยุดไปละ นักรบกับเจ้าเสือใหญ่นะฮะในวิเคราะห์เนี่ยผมชอบไปทางด้านเจ้าเสือใหญ่นะคือทั้งคู่เนี่ยมีดีคนละอย่างเลยนะนักรบเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าดุดันหนักแรงร่างกายแข็งแรงมีความอึดมีร่างกายสูงยาวดีเดินชนเดินต่อยใจสู้แต่ว่าโดนอาวุธหนักๆก็ร่วงเหมือนกันนะนักรบเนี่ยและโดนอาวุธค่อนข้างง่ายนะการ์ดเขาไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเขาใช้ความใจสู้ใช้ความอึดเข้าสู้นะนักรบเนี่ยก็คือถ้าต่อยเขาไม่ร่วงเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะสวนหมัดใส่คู่ต่อสู้เนี่ยน็อกได้เลยนะเพราะว่ามีความหนักแรงอยู่แล้วส่วนเจ้าเสือใหญ่เนี่ยผมชื่นชอบมากๆครับมวยที่ฉลาด IQ สูงปรี๊ดการต่อยหลากหลายอาวุธครบเครื่องกล้าออกกล้าเล่นต่อยแม่นเจ้าเสือใหญ่เนี่ยไม่ใช่คนที่หมัดหนักที่สุดนะฮะแต่เป็นคนที่หมัดต่อยได้หวังผลดีที่สุดอีกหนึ่งคนในรายการเลยคือมันต่อยเข้าจุดนะครับผมโอ้โห ต่อยแม่นจริงๆเหมือนถ้าไอ้เส้นประสาทคนเราอยู่ที่ปลายคางอย่างเงี้ยต่อยโดนไม่ว่าจะเบาไม่ว่าจะหนักมันก็ช็อตลงไปเลยอ่ะเข้าตรงขมับเข้าตรงปลายคางอย่างเงี้ยขนาดยอดเหล็กเพชรก็ยังโดนเจ้าเสือใหญ่น็อกนี่ไม่ธรรมดานะเพราะว่าโดยปกติเจ้าเสือใหญ่ก็ไม่ใช่คนที่ต่อยหนักนะเท่าที่ดูมาแต่ว่าการออกหมัดออกอาวุธเนี่ยแม่นยำคมกริบดีเหลือเกินและเขาเอาตัวรอดได้เก่งนะครับมีความเร็วมีความไวหลบอาวุธคู่ต่อสู้ ไม่บวกพร่ำเพรื่อไม่บวกมั่วซั่วนะเอาตัวรอดได้ดีมากๆมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ผมเลือกเชียร์ไปที่เจ้าเสือใหญ่แหละผมชอบมวย IQ สูงผมชอบมวยเอาตัวรอดได้มวยฉลาดมวยไม่ใช้แค่แรงนะฮะถ้าเราจะใช้แค่แรงแล้วแรงเราหมดเนี่ยเราซวยเลยนะแต่ถ้าเรามีสมองที่เยอะกว่าคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ผมคิดว่าเจ้าเสือใหญ่มีครบครับน่าจะมาเปิดตัวในสัญญาวันใหญ่ได้อย่างสวยงามแน่นอนแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายครับเพราะว่านักรบเนี่ยก็หนักแรงเหลือเกินก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับเจ้าเสือใหญ่ถ้าเอาตัวรอดไม่ได้ก็สู้กันใหม่ไฟหน้านะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคู่มวยที่ผมชื่นชอบนะเพื่อนๆพี่ๆชอบใครเชียร์ใครก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะใครน่าจะเข้าวินใครน่าจะหลับใครน่าจะร่วงก็ว่ากันไปนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปรอชมมวยกันดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับหมดแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good